สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็มีอุปกรณ์ safety ดีๆนะครับมาแนะนำกับทุกๆท่านเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเจ้าตัวนี้ครับ สไปนอลบอร์ด แบรนด์ Best Safe ของเรานะครับในส่วนของตัววัสดุของเจ้าเป สไปนอลบอร์ด ตัวนี้นะครับวัสดุก็จะเป็น HDPE นะครับมาพร้อมด้วยตัวโครงด้านในนะครับก็จะมีโครงเหล็กนะครับเพื่อทำให้เจ้าตัว สไปนอลบอร์ด เนี่ยมีความแข็งแรงทนทานมากขึ้นนะครับเปเคลื่อนย้ายผู้ป่วยแบบฉุกเฉินนะครับสำหรับเจ้าเปตัวนี้นะครับก็เหมาะกับหน้างานที่หลากหลายประเภทมากเลยนะครับไม่ว่าจะตามโรงพยาบาลนะครับหรือหน่วยกู้ภัยต่างๆนะครับในกรมทหารหรือจะใช้ในสนามกีฬาก็สามารถประยุกต์ใช้ได้นะครับเจ้าตัวเปนี้นะครับก็จะมีความสำคัญในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยนะครับในเหตุการณ์ที่เกิดเหตุอุบัติเหตุหรือเหตุฉุกเฉินนะครับก็สามารถใช้ตัวนี้นะครับประคองผู้ป่วยนะครับเพื่อใช้ในการยกหรือเคลื่อนย้ายนะครับได้สะดวกมากขึ้นนะครับในส่วนของเจ้าตัวเป สไปนอลบอร์ด ตัวนี้นะครับจะมีลักษณะค่อนข้างกว้างและก็ยาวเลยนะครับเหมาะกับผู้ป่วยที่มีลักษณะตัวเล็กหรือตัวใหญ่สามารถเคลื่อนย้ายได้สบายเลยนะครับเจ้าตัว สไปนอลบอร์ด ตัวนี้นะครับก็สามารถใช้งานกับผู้ที่มีน้ำหนักถึง150กิโลเลยนะครับตัว สไปนอลบอร์ด ตัวนี้ของเรานะครับก็จะมาพร้อมหมอนล็อกคอนะครับลักษณะค่อนข้างนิ่มนะครับนี่เดี๋ยวผมกดให้ดูนะฮะนิ่มมากเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมด้วยสายรัดศีรษะนะครับทั้ง2เส้นนะครับก็คือท่อนบนของศีรษะเรากับท่อนล่างนะครับแล้วก็จะมีตัวสายรัดเข็มขัดนะครับจะแถมมาให้ทั้งหมด3เส้นเลยนะครับเอาไว้รัดกันตกเพื่อตอนเคลื่อนย้ายนะครับไม่เกิดเหตุพลัดตกของผู้ป่วยได้นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตการใช้งานของเจ้าตัว สไปนอลบอร์ด ให้ดูนะครับว่า สไปนอลบอร์ด ของเรานั้นมีความแข็งแรงและทนทานแค่ไหนนะครับ อันนี้นะครับเราก็จะมาสาธิตจำลองเหตุการณ์ให้ดูกันนะครับอย่างสมมุติว่าตัวหมอนรองคอนะครับศีรษะของผู้ประสบเหตุเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่ก็สามารถปรับตรงตัวหมอนรองคอได้นะครับเพราะว่าด้านใต้นะครับก็จะเป็นแบบเทปเวลโกหรือปีตุ๊กแกนะครับสามารถเลื่อนปรับขนาดของศีรษะของผู้ประสบเหตุได้ตามขนาดศีรษะเลยนะครับพอเราล็อกคอเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาก็จะใช้ตัวนี้ครับเพื่อรัดศีรษะนะครับเพื่อไม่ให้ศีรษะของผู้ป่วยนะครับเกิดการเคลื่อนย้ายหรือการพลิกแพลงของศีรษะได้นะครับก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับเพื่อการไม่ให้ศีรษะเคลื่อนไหวได้นะครับก็จะมีอีกหนึ่งอุปกรณ์นะครับเพื่อจะมาแนะนำทุกๆท่านนะครับนั่นก็คือเจ้าฮูเล่นะครับหรือเฝือกดามคอนะครับ ตัวนี้นะครับเอาไว้ใช้สำหรับบล็อกคอบล็อกศีรษะนะครับจากผู้ประสบเหตุที่อาจจะเกิดการพลิกแพลงของคอหรือประสบเหตุจากต้นคอนะครับหรือช่วงหัวนะครับเจ้าฮูเล่ตัวนี้นะครับก็จะมีตัวปรับขนาดทั้งหมดอยู่4ล็อกนะครับก็คือขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับปรับตามสรีระของศีรษะของเราได้เลยนะครับวิธีการง่ายๆครับก็คือดึงตรงท่อนตัวสีเหลืองนี้นะครับขยับขึ้นขยับลงนะครับจะมีทั้งหมดด้วยกันอยู่4ล็อกนะครับพอเราได้ขนาดที่ต้องการแล้วนะครับแล้วก็กดตรงตัวด้านข้างตรงนี้นะครับเพื่อล็อก นะครับผม วิธีการใช้งานเจ้าตัวนี้นะครับค่อนข้างจะสะดวกสบายนะครับแล้วก็ใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาสาธิตขั้นตอนแรกนะครับปรับขนาดของตัวล็อกคอนะครับให้เข้ากับสรีระช่วงลำคอของผมนะครับพอผมปรับเรียบร้อยแล้วกดล็อกนะครับ เสร็จแล้วนะครับวิธีการง่ายๆเลยก็คือสวมตัวฮูเล่นะครับหรือตัวดามเฟือกคอเข้ามานะครับเสร็จแล้วคล้องเกี่ยวด้วยตัวนี้นะครับตัวด้านหลังจะเป็นแบบเทปเวลโกนะครับหรือตีนตุ๊กแกนั่นเองนะครับก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับต่อมานะครับเราก็จะมารัดในส่วนของตัวผู้ป่วยนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการพลัดตกเวลาเคลื่อนย้ายนะครับในกรณีนะครับที่ผู้ประสบภัยนะครับมีลักษณะตัวเล็กนะครับไม่ใหญ่มากก็สามารถยกได้โดย 2 ท่านนะครับผมก็คือส่วนหัวและส่วนท้ายของตัวเปลนะครับแต่หากท่านใดนะครับเจอสถานการณ์ที่มีลักษณะค่อนข้างใหญ่หรือน้ำหนักเยอะนะครับผู้แบกหามนะครับจำนวน 3-4 ท่านนะครับนั่นก็คือด้านหัวด้านท้ายแล้วก็ด้านข้างของตัวเปลนะครับจะ3ท่านหรือ 4 ท่านก็ได้นะครับแล้วแต่ลักษณะของผู้ประสบภัยนะครับสำหรับตัวอุปกรณ์นี้นะครับไม่ว่าจะสถานที่ไหนนะครับหรือตามโรงงานหรืออุตสาหกรรมต่างๆนะครับก็ควรต้องมีติดไว้นะครับเพื่อเหตุฉุกเฉินที่ไม่คาดคิดนะครับหากท่านใดนะครับมีความสนใจนะครับในตัวอุปกรณ์ safety หรืออุปกรณ์ปฐมพยาบาลต่างๆนะครับก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามทางเราได้เลยนะครับทางเรานะครับมีอุปกรณ์ safety หลากหลายประเภทมากเลยนะครับถ้าเข้ามาสอบถามกันเยอะๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ